หนังสือเชื่อหรือไม่ ของคุณสุนิรินทร์ จิระไตรภพ เรื่อง ความเชื่อของแม่ ตอน ต้นแบบชีวิต ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่คือกฎแห่งกรรมตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลใดสร้างกรรมใดไว้ ก็ย่อมจะได้รับผลกรรมนั้นตอบสนอง เปรียบได้กับผู้ที่หว่านเมล็ดพืชชนิดใดลงในดิน เขาก็ย่อมจะได้รับผลผลิตชนิดนั้นเสมอ ไม่สามารถเป็นอย่างอื่นไปได้ กรรมอยู่ในตัวเราเองไม่ต้องไปมองหาที่ไหนให้ไกลตัว หากเพ่งพิจารณาตัวเราเองให้ถ่องแท้และเที่ยงธรรม ตลอดจนบุคคลใกล้ชิดที่อยู่รอบข้างตัวเรา ก็คือคนในครอบครัว ท่านจะเห็นว่า เขาเหล่านั้นต่างก็มีกรรมกำหนดเป็นของตัวเองทุกคน หรือที่เรียกว่า กรรมจัดสรรก็ได้ เวรกรรมมีจริงพิสูจน์ได้ ส่วนผู้ใดจะยอมรับรู้ หรือเห็นผลกรรมนั้นหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจกรรมบังคับ และแรงกรรมที่จะส่งผล ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วที่ได้กระทำมาตั้งแต่ในอดีตชาติ ติดตามมาจนถึงชาติปัจจุบัน จนกลายเป็นกรรมสั่งสมที่รอวันสนองบุคคลผู้นั้น ถ้าเป็นกรรมดีก็เรียกว่ากรรมดีตอบสนอง หากเป็นกรรมชั่วก็เรียกว่า กรรมชั่วตามสนอง ในทำนองเดียวกัน จะเปรียบให้เห็นเรื่องทางโลกที่ค่อนข้างชัดเจน ยกตัวอย่าง เงินสดในธนาคาร ถ้าท่านเป็นผู้ฝากเงิน ผลที่ได้รับคือดอกเบี้ยเงินฝาก ในทางกลับกัน ถ้าท่านอยู่ในฐานะเป็นผู้กู้เงิน ผลที่ตามมาคือ ดอกเบี้ยเงินกู้ อย่างไรก็ตามจากประสบการณ์ตรงที่ได้เห็นมา กรรมใดๆก็ไม่ส่งผลรวดเร็วทันตาเห็น เท่ากับกรรมที่ทำไว้กับพ่อแม่ตนเอง กรรมนั้นส่งผลเร็วยิ่งกว่าแสงเสียอีก ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า ให้ทันตาเห็นในชาตินี้ ดิฉันฟันธง ในการเขียนเรื่องความเชื่อของแม่นี้ ดิฉันตั้งใจจะพูดถึงเรื่องราวที่เป็นความมหัศจรรย์ใจ และสิ่งลี้ลับอันน่าประหลาดนี้ ทำให้ดิฉันได้รับประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับแม่อย่างมากมายทีเดียว จากเมื่อครั้งที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ในโลก และชีวิตหลังความตายในโลกวิญญาณ ซึ่งดิฉันจะขอเล่าให้ท่านผู้อ่านได้รับฟังโดยลำดับ หากย้อนกลับไปอ่านในบทตอนต้นๆของเรื่องราว ท่านผู้อ่านจะพบว่าดิฉันได้พูดถึงพ่อกับแม่เอาไว้ค่อนข้างมากทีเดียว แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อ เพราะพ่อเป็นประมุขของบ้าน มีอำนาจสิทธิ์เด็ดขาดในการตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว พ่อปกครองพวกเราแบบอำนาจนิยม หรือจะเรียกว่าเผด็จการก็ได้ ไม่ผิดไปจากสายเลือดแห่งวงตระกูลที่สืบทอดมาจากบรรพชน จึงไม่แปลกอะไรเลยที่ดิฉันก็มีบุคลิกภาพ แบบอำนาจนิยมอยู่ในสายเลือดอย่างเต็มตัวเช่นกัน คราวนี้จะขอพูดถึงแม่บ้าง หลังจากสิ้นบุญพ่อแล้ว แม่มีบทบาทสำคัญในบ้านมาก จากภูมิหลังที่แม่ถูกเลี้ยงดูมาแบบครอบครัวคนจีนหัวเก่า อนุรักษ์นิยมอย่างไร แม่ก็พยายามจะเลี้ยงดูลูกให้เป็นอย่างที่แม่เคยถูกเลี้ยงดูมาอย่างนั้น ตระกูลเราเป็นชาวฮกเกี้ยน ไม่ใช่คนเกาะไหหลำโดยกำเนิด ส่วนพื้นเพเดิมของแม่จะเป็นคนเกาะไหหลำมาแต่เดิมหรือไม่ แม่ไม่ได้เล่าให้ฟัง เพียงแต่เล่าว่า เมื่อตอนที่แม่ยังเป็นเด็กสาวแรกรุ่นนั้น แม่เป็นหญิงสาวที่จัดว่าเป็นคนสวยมากคนหนึ่งในหมู่บ้าน เพราะแม่เป็นคนมีรูปร่างบอบบาง เป็นคนเอวบางร่างเล็ก ผิวพรรณผุดผ่อง เหลืองเนียนดุจราวขมิ้น ใบหน้ารูปไข่ ตาหวานคม จมูกโด่ง แก้มและริมฝีปากอมชมพูระเรื่อ เป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่งเครื่องสำอางใดๆแต่งแต้มเลยสักนิดเดียว กอบกับแม่เป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อแม่ เนื่องจากตากับยายมีลูกแค่2 คนเท่านั้น คือแม่กับน้องชายของแม่อีกคนนึง แม่เล่าว่า ครอบครัวของแม่อยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลบนเกาะไหหลำ ซึ่งอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมาย จนเหลือกินเหลือใช้ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว โดยเฉพาะกุ้งหอยปูปลา มีดาษดื่น ว่ายมาเกยตื้นเกยฝั่งมากมาย จับกินกันไม่หวาดไม่ไหว แม่ชอบออกไปจับสัตว์น้ำทะเลมาเป็นอาหารทุกวัน บรรดาลูกสาวชาวบ้านคนอื่นๆในละแวกเดียวกัน ไม่มีใครสู้แม่ได้ในเรื่องการจับสัตว์น้ำทะเล แม่จะจับได้คราวละมากๆ มากกว่าใครทั้งหมด แม่ไม่เคยเบื่อการกินอาหารทะเลทุกมื้อและทุกวัน โดยเฉพาะอาหารประเภทปลาด้วยแล้ว จัดว่าเป็นของโปรดของแม่เลยทีเดียว แม่บอกว่ากุ้งหอยปูปลาที่จับมาได้เป็นๆสดๆ เมื่อนำมาปรุงอาหาร เนื้อจะหวานมันมาก รสชาติอร่อย แทบจะไม่ต้องปรุงรสอะไรเลย นอกจากทำน้ำจิ้มอย่างเดียว เท่านี้อาหารมื้อนั้นก็สุดยอดแล้ว ในสมัยก่อนโน้นผู้คนยังน้อย ธรรมชาติบริสุทธิ์ ปลอดสารพิษ ทั้งในน้ำและบนดิน ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งกำเนิดอาหารของมนุษย์ อาหารที่ได้จากแหล่งธรรมชาติ จึงอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่ดีต่อร่างกาย เพราะยังไม่ถูกทำลายลงด้วยน้ำมือมนุษย์เหมือนในปัจจุบันนี้ แม่บอกว่าเป็นเด็กเป็นเล็กต้องหัดกินปลาให้มากๆ โตขึ้นจะได้ฉลาด มีสมองดี ปัญญาไม่ทึบ เพราะเหตุนี้ตั้งแต่ดิฉันจำความได้ เห็นแม่เลี้ยงพวกเราด้วยปลาตลอดทุกมื้อทุกวัน วันไหนถ้าไม่ได้กินปลาเหมือนไม่ได้กินอะไรเลยสักอย่าง แต่ถ้ามีปลาให้กินเพียงอย่างเดียว ก็เหมือนกับว่ามื้อนั้นได้กินหลายอย่าง เลยติดเป็นนิสัยชอบกินปลาน้ำเค็มมาก และอาหารทะเลทุกชนิด เป็นอาหารโปรดของดิฉันนับแต่บัดนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ ฐานะทางบ้านของแม่ที่เกาะไหหลำในสมัยก่อนโน้น ค่อนข้างยากจน ทำให้แม่และน้องชายไม่มีโอกาสได้เล่าเรียนหนังสือ ค่านิยมของสังคมจีนในสมัยโบราณนั้น บ้านไหนมีลูกสาวไร้ค่าหมดความหมาย เพราะลูกสาวสืบสกุลไม่ได้ หนังสือหนังหาไม่ให้เรียน จะส่งเสริมสนับสนุนเฉพาะลูกชายเท่านั้น ให้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนสูงๆ จะได้ไปสอบเป็นจอหงวน เข้ารับราชการมียศถาบรรดาศักดิ์ เผื่อจะได้เป็นเจ้าคนนายคนกับเขาบ้าง เป็นที่น่าเชิดหน้าชูตาแก่วงตระกูลสืบไป ส่วนลูกสาวพ่อแม่จะให้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ดูแลงานบ้านทั้งหมดแทนพ่อแม่ นอกเสียจากว่าจะเกิดเป็นบุตรสาวของตระกูลขุนนางศักดินา ผู้มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยเท่านั้น ถึงจะได้ร่ำเรียนหนังสือทางด้านอักษรศาสตร์ ศิลปะการดนตรีเป็นต้น ลูกสาวชาวบ้านคนธรรมดา ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับโอกาสนั้นอย่างเท่าเทียมกัน ตั้งแต่เล็กจนโต ดิฉันไม่รู้ตัวหรอกว่าได้ซึมซับเรื่องราวต่างๆ จากคำบอกเล่าของแม่บันทึกไว้ในโสตประสาทตัวเองอย่างมากมายทีเดียว จดจำได้เองโดยไม่ต้องพยายามจะจำ เพราะมันไม่มีวันจะลืมเลือนไปจากใจได้ สิ่งที่แม่เล่าอะไรต่อมิอะไรให้ฟัง เป็นสิ่งที่มีคุณค่าควรแก่การจดจำและยึดถือปฏิบัติ ซึ่งบางอย่างดิฉันสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในยุคสมัยใหม่ อย่างลงตัวที่เป็นความพอดีนั่นเอง วิธีการเล่าของแม่มิได้เล่าแบบม้วนเดียวจบ แต่เป็นแบบค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆ ไม่มีการจบ ให้ฟังแบบสะสมแล้วนำมาประติดประต่อให้เป็นเรื่องยาวเอาเองก็ได้ หรือจะเล่าแบบเก็บตกก็ได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้เรียนหนังสือ อ่านไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้ แต่แม่ก็เป็นผู้หญิงเก่ง ฉลาด สติปัญญาเป็นเลิศ ความจำแม่นยำ ไม่รู้หนังสือแต่คิดเลขเป็น ดูได้จากเวลาที่แม่คิดเงิน ไม่เคยตกหล่นแม้แต่สตางค์เดียว แม่เป็นนักถ่ายทอดที่ดี จดจำเรื่องราวต่างๆได้โดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ เวลาเล่าแม่จะเล่าอย่างมีขั้นตอน อะไรก่อนและหลังไม่มีความสับสน มีจังหวะจะโคนชวนให้ติดตาม คนฟังรู้เรื่องเข้าใจ เพราะตั้งใจฟังแบบเอาเรื่อง ทั้งนี้จะเห็นได้จากเวลาที่แม่ไปนั่งดูอุปรากรจีน หรือการแสดงงิ้ว ซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องราวในวรรณคดีจีน มีกาบกลอนอันไพเราะในบทกวีนั้นๆ เป็นที่จับใจผู้ชมผู้ฟัง เนื้อหาสาระจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับจริยธรรม ศีลธรรม และคุณธรรมเป็นหลักสำคัญในการแสดง สื่อความหมายช่วงไหนที่เป็นบทกลอน เปรียบเทียบอุปมาอุปไมย แม่ก็สามารถท่องให้ฟังได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง สัมผัสนอกสัมผัสในได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ แม่จำได้อย่างไร คนที่มีการศึกษาดีเรียนเก่ง ยังจำไม่ได้เลยสักวรรคเดียว แต่นี่แม่ไม่รู้หนังสือสักตัว กลับจำได้หมดเพียงแค่ครั้งเดียวในทุกเรื่องที่มีโอกาสได้ไปดู แม่ชอบวรรณคดีจีนมาก และเจ้าบทเจ้ากลอนอีกต่างหาก ดิฉันว่าถ้าแม่ได้เรียนหนังสือเหมือนคนอื่นๆ แม่ต้องเป็นนักอักษรศาสตร์ที่มีชื่อคนหนึ่งแน่นอนในสมัยนั้น มีอยู่ตอนหนึ่งแม่บอกว่า เป็นลูกผู้หญิงต้องรู้จักใส่ใจในตัวเองให้มาก ไม่ควรปล่อยตัวให้เป็นยายเพิง โดยเฉพาะผมเผ้านี่ แม่บอกว่าอย่าปล่อยให้กระเซิงเป็นอันขาด ตื่นขึ้นมาก่อนอื่นต้องหวีผมเผ้าให้เรียบร้อยดูดีแก่ผู้พบเห็น จะได้ไม่น่าเกลียด ผู้หญิงเราถึงหน้าตาจะสะสวยแค่ไหนก็ตาม หากผมเผ้าไม่หวีจัดเข้ารูปทรงแล้ว ต่อให้แต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์เลิศหรูขนาดไหน ก็หมดความหมาย ในทางกลับกัน แม่ว่าถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่จะไม่สวยหรูดูดีก็ตาม หรือปราศจากการแต่งหน้าทาปากให้สวยงาม เพียงแต่จัดทรงผมให้เข้ารูปทรง ให้เรียบร้อยดูดี ก็ยังเสริมบุคลิกให้ผู้นั้นดูสง่างามได้ในทันทีโดยไม่ต้องพึ่งเสื้อผ้าอาภรณ์ หรือการแต่งหน้าทาปากแต่อย่างใด แม่บอกให้ลองไปพิจารณาดูเองว่าเป็นจริงตามนั้นหรือไม่ แม่ยังเล่าให้ฟังต่อไปอีกว่า ถึงแม้ฐานะทางบ้านจะยากจน และแม่ไม่รู้หนังสือก็จริง แต่แม่ก็ได้รับการอบรมสั่งสอนจากยายที่เคร่งครัดในประเพณี ที่บรรพบุรุษได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน อนุชนคนรุ่นหลังๆจะเพิกเฉยหรือละเลยไม่ได้โดยเด็ดขาด ยายเป็นคนหัวโบราณมาก ปลูกฝังกล่อมเกลาแม่มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง ทำให้แม่ถอดพิมพ์ยายมาหมดทุกอย่างจากเมืองจีน จนกระทั่งมาอยู่ในเมืองไทยแล้ว แม่ก็ยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมไทยได้ในตอนแรกๆ ท่านต้องใช้เวลาในการเรียนรู้สังคม ประเพณี และวัฒนธรรมใหม่ของไทยอยู่นานหลายสิบปีทีเดียว ผลที่สุด แม่ก็สามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดี ท่านได้รับอิทธิพลจากยายเป็นอย่างมากในเป็นการเป็นแบบฉบับของความเป็นลูกกตัญญูรู้คุณคน บูชาบรรพชนผู้ล่วงลับ เคร่งครัดในประเพณี จนเป็นที่กล่าวขานกันไปทั่วทั้งตำบล ว่าลูกสาวบ้านนี้เป็นกุลสตรี มีสัมมาคารวะ รู้จักกาลเทศะ มีกิริยามารยาทดี วางตัวได้อย่างเหมาะสม รู้จักรักษาเกียรติ และศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคน แม่บอกว่า ค่าของคนอยู่ที่ตรงนี้แหละ ท่านรักยิ่งกว่าสิ่งใด ใครจะมาดูถูกเหยียบย่ำ หรือหมิ่นศักดิ์ศรีไม่ได้เลย เห็นแม่ภายนอกดูอ่อนหวานเรียบร้อยแบบนี้ เรียกว่า อ่อนนอก แข็งใน ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ